บทที่157ไม่ไว้วางใจ เมื่อฉีเจ้าได้ยินซีหยุนจือพูดก็ได้สติกลับคืนมา เขามองท้องของนางและพูดด้วยความกังวล เพราะอย่างนี้ไงเล่าข้าจึงอยากให้พวกท่านกลับเมืองหลวงด้วยกัน หากอยู่ภายใต้การดูแลของข้า ข้าก็จะได้ปกป้องท่านได้เต็มที่แต่พวกท่านอยู่ข้างนอกข้าก็ไม่อาจรับรองความปลอดภัยได้ ซีหยุนจือมองฉีเจ้าแล้วส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับตอบเขาว่า ข้ารู้หากอยู่ใกล้เจ้าแล้วจะไม่มีอันตรายใดๆแต่พวกเราเป็นคนแคว้นเซียวจะให้อยู่ที่แคว้นฉีตลอดไปก็คงไม่เหมาะ ฉีเจ้าถอนหายใจอย่างหนัก แต่ฮ่องเต้แคว้นเซียวทำกับพวกท่านถึงเพียงนี้ หากพวกท่านกลับไปที่นั่นก็คงแทบไม่มีแผ่นดินให้ยืน อีกอย่างตอนนี้พี่เขยก็ ฉีเจ้าหันไปมองปู้ฐานราวกับเกรงใจที่ตนจะกล่าวแต่เมื่อคิดว่าหากเขาพูดตรงๆก็อาจจะเกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองกลับไปด้วยกันได้จึงพูดต่อว่า ทุกวันนี้พี่เขยก็ไม่กล้าแกร่งดังแต่ก่อน คงไม่อาจปกป้องพี่ใหญ่ได้เต็มที่ แต่หากพวกท่านเปลี่ยนมาใช้ชีวิตอย่างสงบในแคว้นฉี ต่อไปข้าอาจจะเสนอให้ท่านพ่อแต่งตั้งพี่เขยเป็นขุนนางก็ได้ ข้าว่าท่านพ่อคงเห็นแก่ความสัมพันธ์ของพี่ใหญ่และพี่เขยและตกปากรับคำ แค่นี้ก็หมดเรื่องแล้วไม่ใช่หรือ ซีหยุนจือลุกขึ้นจากก้อนหินที่นั่งอยู่เดินไปหยุดตรงหน้าฉีเจ้า และยกมือขึ้นจัดหมวกบนศีรษะให้เขาให้เข้าที่ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้ม บางครั้งคนเราก็มีชีวิตอยู่ก็เพื่อหายใจเป็นวันๆเท่านั้นเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่ว่าฮองเต้แห่งแคว้นเซียวจะปฏิบัติต่อพวกเราอย่างไรแต่นั่นก็เพียงแค่ปัญหาเดียว แต่พวกเราไม่เคยทอดทิ้งบ้านเกิดเพียงเพราะปัญหาแค่นี้ใช่ไหม ฉีเจ้าสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะถามกลับว่า พี่ใหญ่ตัดสินใจแล้วจริงๆหรือ ซีหยุนจือพยักหน้าตอบเสียงหนักแน่น ข้าตัดสินใจแล้วนี่คือเส้นทางที่ข้าและพี่เขยเจ้าเป็นคนเลือก แม้จะต้องลำบากถึงขั้นต้องคลานกลับไป พวกข้าก็จะดั้นด้นให้ไปสุดทางในฐานะที่ข้าเป็นภรรยาของเขา การตัดสินใจของสามีก็คือการตัดสินใจของข้าเช่นกัน ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไร ข้าก็จะขออยู่ข้างๆและแบ่งเบาเขาในทุกเรื่อง ฉีเจ้าได้ฟังคำพูดของซีหยุนจือก็ไม่มีเหตุผลมาโต้แย้งได้อีก เขามองเห็นความหนักแน่นในแววตาของนางก็รู้ได้ว่า ไม่ว่าตนจะโน้มน้าวอย่างไรก็คงไม่เป็นผล สิ่งที่เขาพอจะช่วยได้ในวันนี้ก็คือทำทุกวิถีทางเพื่อพาครอบครัวของซีหยุนจือกลับไปอย่างปลอดภัยที่สุด กลางป่าใหญ่ที่เงียบสงัด ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ทหารม้าสองกลุ่มควบม้าพุ่งทะยานมาอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงทางแยกในป่า ขบวนม้าก็หยุดลง ไต่เท้าขอรับ พวกเราทำอย่างนี้จะไม่มีความผิดจริงๆหรือขอรับ อีกฝ่ายเป็นถึงองค์ชายสาม หากฮ่องเต้ทรงรู้เข้า แม้พวกเราจะมีหัวเป็นสิบสิบหัว ก็คงไม่พอให้ตัด ชายชุดดำคนหนึ่งพูดกับชายอีกคนที่อยู่ด้านข้าง พวกเราลอบฆ่าไม่ได้ฆ่าให้คนอื่นเห็นสักหน่อย แค่เก็บหลักฐานให้เรียบร้อย ใครจะไปรู้ว่าเราเป็นคนทำ ตลอดมาองค์ชายสามก็เป็นเสี้ยนหนามขององค์หญิงใหญ่ หากพวกเราสามารถช่วยองค์หญิงกำจัดเสี้ยนหนามนี้ได้ ต่อไปจะทำอะไรก็ง่ายขึ้นมิใช่หรือ แต่ฝ่าบาท ไม่ต้องแต่แล้ว องค์หญิงมีรับสั่งให้พวกเราอาศัยจังหวะที่องค์ชายสามออกนอกเมืองลวงฆ่าเขา ไม่ว่างานนี้จะสำเร็จหรือไม่ องค์หญิงก็จะใช้โอกาสนี้เดินหมากสุดท้ายกับฮ่องเต้ แล้วฆ่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะหากเหลือใครไว้ก็อาจจะส่งผลเสียต่อแผนการ เราจึงจำเป็นต้องฆ่าเท่านั้น จากนั้นทหารม้าสองกลุ่มก็แยกเป็นสองทาง เสียงนกป่าร้องดังกึกก้องไปทั้งผืนป่า ยามราตรีค่อยๆคืบคลานเข้ามาครอบคลุม สายลมแห่งความหนาวเหน็บที่พัดผ่านบาดลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ เพื่อความปลอดภัยของทารกในครรภ์ ฉีเจ้าจึงสั่งให้รถม้าวิ่งช้าลงกว่าเดิม ถึงซีหยุนจือจะไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ยังคงยืนยันความคิดของตน ดังนั้นระยะทางสั้นๆ จากเมืองโยโจไปเมืองผิงโจว จึงใช้เวลาเดินทางถึง1 วันเต็ม แม้ที่เมืองผิงโจวจะมีตำหนักขององค์ชายสามตั้งอยู่ แต่ฉีเจ้าคิดว่าในคราวหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ พวกเขาควรได้พักในสถานที่ที่ปลอดภัยกว่า จึงพากันไปจอดรถม้าที่โรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองผิงโจว แล้วเปิดห้องนอนถึง8 ห้อง เพื่อให้ซีหยุนจือได้พักผ่อนเต็มที่ ก่อนจะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น คืนนั้นในห้องของซีหยุนจือ ฉีเจ้าอุ้มเสี่ยวอันไว้บนตัก พลางพูดคุยกับหลานอย่างมีความสุขโดยไม่ยอมกลับไปที่ห้องพัก นางเองก็จนปัญญาที่จะห้ามเขา ปูฐานจึงจำต้องหยิบกระดานหมากล้อมขึ้นมาเล่นกับฉีเจ้าเพื่อฆ่าเวลา พี่เขย เรื่องกลศึกข้าสู้ท่านไม่ได้จริงๆ ฉีเจ้ารีบหยิบหมากสีดำมาถือไว้ ก่อนจะพูดต่อว่า จริงๆแล้ว หากไม่ใช่เพราะท่านกลายเป็นคนไร้กำลัง ข้าคงไม่กล้านั่งอยู่กับท่านตรงนี้หรอก ฉีเจ้าพูดโดยไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสม แต่พอพูดจบก็นึกขึ้นได้ ว่าตัวเองพูดผิดไปจึงแก้ตัวว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าหมายความว่าสำหรับพวกเราชาวแคว้นฉี ในศึกครั้งก่อนๆถ้ามีท่านเป็นผู้นำกองทัพ ก็ยากที่กองกำลังแคว้นฉีจะเอาชนะได้ และตอนนี้หากท่านยังเป็นแม่ทัพที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อน ข้าก็คงไม่กล้าอยู่ใกล้ท่านขนาดนี้ ปูฐานมองใบหน้าที่สง่างามและอ่อนเยาว์ของฉีเจ้าแล้วก็อดที่จะแอบยิ้มไม่ได้ เขาถามอีกฝ่ายว่า แล้วเจ้าจะทำอย่างไรกับข้า ขณะที่สนทนากันอยู่ ปูฐานก็เริ่มวางหมากตัวแรกลง จากนั้นฉีเจ้าก็วางหมากลงตามพลางตอบกลับด้วยความคิดของตนโดยไม่อ้อมค้อม ข้าก็จะต้องหาวิธีฆ่าท่านให้ได้นะสิ เขาพูดยังไม่ทันจบก็แอบมองซีหยุนจือที่กำลังสอนให้เสี่ยวอันเขียนหนังสืออยู่บนเตียง จากนั้นก็โน้มตัวเข้าไปใกล้ปูฐาน พลางพูดด้วยท่าทีมีเลสไนว่า แน่นอนว่า ข้าต้องทำลับหลังพี่สาว พอฆ่าท่านได้แล้ว ข้าก็จะหาผู้ชายที่ดีกว่าให้นางแต่งงานด้วย ปูฐานเลิกคิ้วเป็นเชิงถาม ก่อนจะวางหมากลงบนกระดานอีกตัว เพื่อล้อมหมากของฉีเจ้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะกระตุกยิ้มที่มุมปากแล้วพูดว่า เจ้าสามารถฆ่าข้าได้ แต่จะให้พี่สาวเจ้าแต่งงานใหม่คงไม่ใช่เรื่องง่ายนักหรอก ฉีเจ้าไม่เห็นด้วยกับคำพูดของอีกฝ่าย จึงแย้งขึ้นว่า อ้าวพี่เขย อย่าหาว่าข้ากล่าวเกินไปเลยนะ ทำไมท่านจึงมั่นอกมั่นใจขนาดนั้น ว่าหากท่านตายแล้ว พี่สาวข้าก็ยังรักท่านถึงขั้นไม่ยอมแต่งงานใหม่ ข้าคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ ปูฐานหันไปมองภรรยา ก่อนจะพูดด้วยความมั่นใจ นางไม่แต่งกับคนอื่นหรอก เพราะหากข้าตายแล้ว นางก็ไม่ได้ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ฉีเจ้านิ่งไป แต่เมื่อทบทวนแล้ว จึงเข้าใจความหมายที่แท้จริงของปู้ฐาน ถึงในใจจะยอมรับเหตุผลของอีกฝ่าย แต่เขาก็ไม่อยากแสดงท่าทียอมจำนนง่ายๆ จึงแสร้งพูดต่อว่า ก็ไม่แน่นะ ข้ามีลูกน้องคนหนึ่งที่ชื่อกูหลาน เขาพูดกับข้าหลายครั้งว่าขอเพียงท่านตายเมื่อไหร่ เขาก็จะขอเป็นผู้ดูแลพี่สาวข้าด้วยตัวเอง แม้ว่ากู้หลานจะดูอันธพาลสักหน่อย แต่เขาก็หน่วยก้านดี และเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่ง ปูฐานเงยหน้ามองฉีเจ้า แล้วถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าตกลงแล้วหรือ ฉีเจ้าถามด้วยความสงสัย ตกลงเรื่องอะไรหรือ ตกลงว่าหลังจากที่ข้าตายแล้ว เจ้าจะให้พี่สาวเจ้าแต่งงานกับเขา ปูฐานมองหมากตรงหน้าอย่างสบายอารมณ์ ตอนนี้เขาวางหมากเพื่อเตรียมล้อมฉีเจ้าแล้ว ก็เลยตัดสินใจสนทนาเรื่องนี้กับอีกฝ่ายสักหน่อย ฉีเจ้าอยากจะแกล้งลองใจพี่เขย จึงแซงพยักหน้า ข้าตอบตกลงแล้ว ไหนๆก็เป็นเรื่องหลังจากที่ท่านตายไปแล้ว อย่างไรเสียก็ไม่ใช่เรื่องน่าละอายนักหรอก ปูฐานหลุบตาต่ำมองหมากบนกระดานโดยไม่พูดอะไรอีก ฉีเจ้าเห็นอย่างนั้นจึงพูดต่อไปว่า อีกอย่างข้ารู้สึกว่ากู้หลานมีความเป็นลูกผู้ชายและใจกล้าพอ ดูสิ ขนาดท่านอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถใช้วรยุทธ์ได้อย่างนี้ หากเขาจะแย่งพี่สาวข้าไปจริงๆ ท่านในตอนนี้ก็ห้ามเขาไม่ได้ไม่ใช่หรือ แต่เขากลับไม่ทำอะไรท่าน นั่นก็หมายความว่าเขาให้เกียรติท่าน ดังนั้นหากยกพี่สาวให้เขาดูแลข้าก็วางใจได้ ปูฐานสูดลมหายใจลึก ก่อนจะวางหมากตัวสุดท้ายลงบนกระดาน เพื่อกินหมากของฉีเจ้าทั้งหมด จากนั้นจึงเอ่ยปากพูดขึ้นว่า หมายความว่าถ้าเจ้ามอบพี่สาวให้ข้าดูแล เจ้าจะไม่วางใจอย่างนั้นหรือ ฉีเจ้าก้มลงมองหมากบนกระดานด้วยดวงตาเบิกโพลงเขาไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่า ระหว่างสนทนากันไม่กี่ประโยค ปูฐานก็สามารถวางหมากชนะเขาได้ แม้ว่าเขาจะรู้สึกอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่ก็ไม่ลืมที่จะตอบคำถามของปูฐาน ก็ไม่วางใจนะสิ ท่านเป็นผู้ชายที่ไม่สามารถใช้วรยุทธ์ได้แล้ว สุดท้ายก็คงมีแต่นางที่เป็นฝ่ายดูแลท่าน และจะให้ข้าวางใจได้อย่างไร ปูฐานยิ้มน้อยๆ โดยไม่ได้พูดอะไร เขาลุกขึ้นแล้วกล่าวย้ำกับฉีเจ้าว่า ไม่ว่าเจ้าจะวางใจข้าหรือไม่ ข้าว่าเจ้าควรกลับไปพักผ่อนได้แล้ว อย่ามัวนอนหลับเพลินล่ะ ทางที่ดีควรจะสั่งให้ทหารดูแลความปลอดภัยหน้าประตูด้วย ฉีเจ้ายังอยากจะพูดอะไรเพิ่ม แต่ปู้ฐานกลับหันหลังให้แล้วเดินออกไป
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ